ป้ามานั่งดู มานั่งดมกลิ่น
ลืมทุกวันเลยอ่ะลืมนึกว่ากินได้ลืมทุกวัน
เป็นแบบเบเบ้
หมูทอดกับกึ๋นไก่
อืม
ตับไก่ทอด ส้มตำ
เหมือนกันทั้งยายทั้งหลาน
ผัดกะเพรา บุ้ง
หลานก็กินไม่ได้ ยายก็กินไม่ได้
คนจับปลาหลังบ้านไปแล้วเหรอ
ยัง
จะแอบดูให้
จะกินข้าวค่ะ จะกินข้าวกับส้มตำ
มาข้าว มา นี่ขืนไก่ทอด ตับไก่ก็มี
อุตส่าห์รอลืมไป
แม่นี่ไม่มาเหรอ
อืม
ไม่มา ป้าอุตส่าห์นั่งรอส้มตำ
หมูก็มี หมูก็มี
<laughs> ก็ทอดหมูให้กินอยู่รอ แต่มันรอส้มตำ
แต่เขาต้องการส้มตำถึงต้องการไม่ใช่หมู
อุตส่าห์บอกให้ซื้อตับไก่มาด้วยนะ มาทอด บอก
เดี๋ยวก็อืมอะไรวะ
ตายังไม่หายอีกสักอาทิตย์หนึ่งค่อยกิน ยังไม่หายดี อีกสักอาทิตย์หนึ่งค่อยกิน เห็นไหมคะตา
ก็ดีอ่ะ
ตายังค้ำๆอยู่
กินแต่กลับ
ข้างหนึ่ง
ได้กินแต่กลับดี
ไม่เห็นพูดถึงปลาแล้วนี่ คงจะเบื่อหน้าดู
ปลาเหรอมันต้องแกง นึ่งปลาเขา
ปลานึ่งก็มี ปลาก็มีนะ ซื้อปลามาว่าจะนึ่งอ่ะ มันแช่แข็งอยู่
จะให้นึ่งหรือแกงล่ะ
นึ่งสิ
นึ่ง
อืมจ้ะฉันจะทำเอง
ขิงก็ซื้อมา ผักก็มี
อืมถึงเอาไว้ให้ก้อนหนึ่งด้วยนะ
ขิงเยอะ
มา
เดี๋ยววันหลังไป
ข้าวมันปลา
ทำข้าวมันกิน
กินข้าวก่อนนะคะ
นะ
กินกับส้มตำอย่างเดียววันนี้ อันนี้ อันนี้ผัดกะเพรา สวัสดีค่ะ
อืม